ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินภาคใต้บ้านเรากันบ้างนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้เผยปัจจัยที่ส่งผลให้เงินเฟ้อลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 16 เดือนครับ คุณโสภีสงวนดีกุลผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้เปิดเผยถึงดัชนีราคาผู้บริโภคของไทย ในเดือนพฤษภาคม 2566 ว่ามีอัตราเท่ากับ 107.19 หากเทียบกับในช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนนะครับส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปสูงขึ้นร้อยละ 0.53 ซึ่งจะเห็นได้ว่าชะลอตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 และต่ำสุดในรอบ 16 เดือน โดยมีสาเหตุสำคัญมาจากการลดลงของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงค่ากระแสไฟฟ้ารวมถึงสินค้าในหมวดอาหารที่มีการชะลอตัวอย่างต่อเนื่องขณะที่ดัชนีราคาผู้บริโภคในเดือนนี้หากเทียบกับเดือนก่อนหน้าจะพบว่าลดลงร้อยละ 0.71 ตามราคาสินค้าส่วนในหมวดอื่นที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มลดลงร้อยละ 1.59 โดยเฉพาะราคาพลังงานทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงในกลุ่มดีเซลแก๊สโซฮอล์และเบนซินครับ
ส่วนราคาสินค้าในหมวดอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์สูงขึ้นเล็กน้อยค่ะร้อยละ 0.15 ขออภัยค่ะร้อยละ 0.51 โดยแนวโน้มอัตราเงินเฟ้อในเดือนมิถุนายนของปี
ครับ
2566 คาดว่าจะชะลอตัวต่อเนื่อง หรือมีโอกาสหดตัวได้ตามการลดลงของสินค้าในกลุ่มพลังงาน โดยเฉพาะราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีแนวโน้มลดลง และอยู่ระดับต่ำกว่าในเดือนเดียวกันของปีก่อน รวมทั้งค่ากระแสไฟฟ้าที่ปรับลดลงจากมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลด้วย
ทางการเงินของภาคใต้เราเหรอคะก็อยู่ในแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะโดยถ้าเกิดเรามองในเชิงของเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยเราก็คิดว่ามันดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเราเคยมีเงินเฟ้อในปีที่แล้วเนี่ยแตะค่อนข้างสูงสุดนะคะอยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ อื ม อืม
8.56 ในเดือนมิถุนายนของปีที่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วตอนนี้เองเนี่ยเงินเฟ้อก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ตอนนี้ณเดือนมีนาคมนะคะข้อมูลจากทางกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้กำหนดระบุเงินเฟ้อของภาคใต้เราเองเลยเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ 2.52 ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะอัตราเงินเฟ้อก็ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
เงินเฟ้อเนี่ยปกติเนี่ยเราจะมีการรายงานจากของกระทรวงพาณิชย์ออกมาทุกเดือนนะคะ
อืมเป็นเดือนครับ
แต่ทางธนาคารประเทศไทยเองก็มีการประมาณการเงินเฟ้ออยู่เหมือนกันนะคะก็จะมีการประมาณการในช่วงที่เรามีการ
ครับ
ประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินนะคะ
ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นจริงๆเราไม่อยากใช้รายเดือนเพราะว่าการรายเดือนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วบ้างช้าบ้างหรือว่าบางครั้งก็ไม่เปลี่ยนแปลงแต่เราจะดูเป็นภาพรวมนะคะตลอดทั้งปีเลยนะคะว่าเป็นเท่าไหร่ค่ะ
อืม ครับ
คิดว่าระยะข้างหน้านะคะก็น่าจะมีแนวโน้มลดลงนะคะเพราะว่าจากข้อมูลของนโยบายรายงานนโยบายการเงินที่ผ่านมาเมื่อเดือนเมษายนเนี่ยนะคะก็คาดว่าเงินเฟ้อของไทยเนี่ยจะมีแนวโน้มลดลงนะคะเพราะฉะนั้น เราคิดว่าทางภาคใต้เองก็จะมีแนวโน้มที่ลดลงเช่นเดียวกันค่ะ